เพลี้ยไฟไรแดงแมลงหนอน สามสูตรเราอยู่สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก สวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้เป็นวันจันทร์ที่สิบหกเป็นวันหวยออกนะครับ เช้านี้นะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ผมเข้าอบรมในของกลุ่มวิชาการในเรื่องของ ศัตรูพืชโดยเฉพาะแมลง เพลี้ยไฟไรแดงหนอนต่างๆนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะ ยากในเรื่องของที่จะจำในเรื่องของวงจรชีวิตของแมลงแล้วก็ในเรื่องของสารเคมีชื่อยาสารเคมีนู่นนี่นั่นนะครับสลับซับซ้อนพอสมควรแต่ผมวันนี้นะครับ ผมจะแชร์เพื่อนสมาชิกฝากไว้ในคลิปคลิปนี้ก็แล้วกันว่า ในเรื่องของศัตรู ทุเรียนนะครับโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย ผมจะสรุปย่อๆและเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิกครับดูยอดประมาณนี้นะครับ ยอดใบดาบประมาณนี้แหละครับเราต้องรักษายอดใบนะครับ ในเรื่องของศัตรูแมลง ต่างๆนะครับของทุเรียนนั้นนะครับมีอยู่สี่ขั้นตอนก็คือหนึ่งในช่วงฤดูกาลที่มัน ระบาดนะครับ ให้คิดบอกว่ามันระบาดก็คือในเรื่องของไรแดงไรแดงจะระบาดในช่วงมีนาเมษาพฤษภาสามเดือนหลักๆนี้นะครับเดี๋ยวจะเชื่อมโยงว่า จะต้องใช้ยาแบบไหนแล้วก็มีช่วงจังหวะฉีดแบบไหนอย่างไรนะครับสอง ในเจาะผลนะครับผล ทุเรียนตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปนะครับก็จะมีหนอนเข้ามาแทรกนั่นคือเป็นช่วงของเขานะครับ เราจะต้องชิงชิงจังหวะในการฉีดนะครับข้อที่สามครับ ช่วงระยะวางไข่ครับ ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยต่างๆนะครับจะวางเข้าวางไข่วางไข่ในใบวางไข่ในดอกวางไข่ในผลนะครับทั้งหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับสามารถที่จะวางไข่แล้วก็ฝังลึกนะครับมันจึงมียาคุมไข่เดี๋ยวจะพูดถึงยาใน รายละเอียดนะครับข้อสี่ครับเข้าทำลายตลอดทั้งปีมีหลากหลายชนิดนะครับเช่นในช่วงฤดูฝนเราจะเห็นหนอนด้วยเราจะเห็นแมง แมลงที่ ปีกแข็งๆด้วยนะทั้งเพลี้ยด้วยเพลี้ยจักจั่นเพลี้ย ฝอยต่างๆนะครับเพลี้ยแป้งนะครับมันจะเข้าสลับ เข้ามาทำลายเขาเรียกว่าเข้ามาในช่วงระยะ มีตลอดทั้งปีเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในช่วงระบาดนะครับ มีทั้งหมดสี่อย่างสี่ช่วงระยะนะครับของในการเข้า ทำลายในเรื่องของยอดทุเรียน คราวนี้นะครับ มีวิธีการแบบไหนเขาบอกว่าให้ชิงจังหวะในการฉีดนะครับเช่นกรณีที่ ในช่วงถ้าเป็นไรแดงลงในช่วงมีนาเมษาเราต้องชิงจังหวะ ถ้าเราเอายาธรรมดานะครับเพื่อนสมาชิกยาธรรมดายาที่เป็น ใช้รวมๆทั้งหนอนทั้งเพลี้ยทั้งไรแดงนะครับมันจะไม่อยู่นะครับไม่อยู่นะครับในเรื่องของไรแดงนะครับมันจะไม่อยู่มันจะเอาไม่อยู่ในช่วงระบาดจำไว้นะครับในช่วงระบาดก็คือ ในช่วงนั้นเดือนนั้นฤดูกาลนั้น มีเพลี้ยมากที่สุดหรือหนอนมากที่สุดหรือไรแดงมากที่สุดนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าช่วงระบาดเพราะฉะนั้นจะต้องมียาเฉพาะเจาะจงนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่ เป็นช่วงทั่วๆไปอย่างช่วงฤดูฝนนะครับหรือแม้แต่ปัจจุบันเป็นเดือนตุลาถ้าเป็นแบบนี้นะครับใช้ยาทั่วๆไปได้ครับก็มีประมาณนี้สรุปคร่าวๆประมาณนี้ในเรื่องของสารเพื่อนสมาชิก บางครั้งนะครับบางท่านให้นึกนะครับให้สรุปว่าเรามีสารสามอย่างไว้ในใจก็เพียงพอนะครับกลุ่มสารสามกลุ่มไว้ในใจก็เพียงพอในการที่จะบริหารจัดการทุเรียนโดยเฉพาะรักษายอดใบอย่างนี้นะครับ กลุ่มสารผมจะพูดคร่าวๆเพื่อไม่ให้คลิปยาวมากนะครับก็คือกลุ่มสารมันจะมีกลุ่ม A นะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่ม A นะ หนึ่ง เอ กับกลุ่มที่หนึ่งแต่เป็น หนึ่ง บี นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกถ้าสลับกรณี กลุ่มหนึ่งเป็น หนึ่ง เอ หนึ่ง บี อย่างนี้ไม่ควรสลับกันนะครับเป็นตัวเลขตัวเดียวกันก็ไม่ควรสลับจะเป็น คนละยี่ห้อก็ช่างนะครับถ้าอย่างนี้มีโอกาสดื้อยาสูงนะครับเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนตัวเลขไปเลยนะครับหนึ่งก็ไม่ควรที่จะหนึ่งด้วยกันจะเป็น A จะเป็น B ก็ช่างนะครับ กลุ่มนี้เป็น กลุ่มรวมๆในเรื่องของดูแลรักษาเพลี้ยนะครับก็จะมีคาบาริลนะครับฟิโนบูคาบเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับในเรื่องของสารเคมีแล้วก็เป็นตัวอย่างพอให้นึกถึงภาพนะครับย้ำเสมอว่าคลิปนี้ผมทำนะครับผมไม่ได้ โฆษณาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของยี่ห้อหรืออะไรต่างๆนะครับเพียงแต่หาตัวอย่างพอให้เพื่อนสมาชิกได้มองเห็นภาพเท่านั้นเองให้เลือกเอานะครับว่าเพื่อนสมาชิกชอบของยี่ห้ออะไรบริษัทอะไรก็อยู่ในดุลพินิจแต่ผมจะพูดในเรื่องของสารเคมีอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของกลุ่มที่หนึ่งนะครับจะเป็น หนึ่ง เอ หรือ หนึ่ง บี ก็ช่างให้เพื่อนสมาชิกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งไดเมโทเอตนะครับโพฟิโนฟอสอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะเลือกคาร์บาริลตัวเดียวก็ได้ก็มันอยู่ในกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับถัดไปเป็นกลุ่มที่สองครับฟิโพนิลเป็นยาที่กำจัดเพลี้ยโดยตรงนะครับฟิโพนิลเป็นยาขนาดกลางๆนะครับขนาดกลางๆเน้นในเรื่องของเพลี้ยนะครับส่วนในเรื่องของหนอนและแมลงเขาไม่เก่งนะครับเขาไม่เก่งเพราะผมลองลองดูแล้วนะครับโดยเฉพาะ แมลง ม่วงค่อมหรืออะไรเนี่ยไม่ตายนะครับไม่ตายผมลองดูแล้วแต่เพลี้ยนี่เอาอยู่นะครับ กลุ่มที่สามครับแลมด้าไซฮาโลทีนก็เก่งในเรื่องของหนอนแล้วก็มีเพลี้ยด้วยรวมๆเป็นภาพรวมๆสามารถแต่เน้นไปทางหนอนเห็นไหมครับมันจะต่างกันแลมด้าไซฮาโลทีนนะครับจะเน้นไปในทางหนอนแต่เพลี้ยก็อาจจะ สี่ห้า วันก็เข้ามาอีกอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสองอย่างนี้ ทางฟิโพนิลก็ดีแลมด้าไซฮาโลทีนก็ดีผมใช้ประจำอยู่นะครับ ถัดไปกลุ่มที่ห้าค่อนข้างแพงหน่อยนะครับสไปนิโทแรมนะครับเป็นยาที่ค่อนข้างแรงนะครับก็แพงพอสมควรเป็นกลุ่มห้าลืมกลุ่มสี่ไปครับกลุ่มสี่เป็นในเรื่องของยาพื้นๆทั่วๆไปที่เรารู้จักกันในกลุ่มที่สี่ในนามของ อิมิดาโคพิดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้สมาชิกเลือกเอาคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมันอาจจะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับถ้าเป็นทุเรียนใหม่ขอให้เลือกในกรณีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำๆก่อนนะครับก็ไม่ควรที่จะใช้เปอร์เซ็นต์สูง อันที่สองในกลุ่มเดียวกันกลุ่มที่สี่นะครับไท อะมีท็อกแซมนะครับจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับถ้ามีอิมิดาโคพิดแล้วก็เอาใช้อิมิดาโคพิดหรือถ้ามีไทอะมีท็อกแซมก็ใช้ไทอะมีท็อกแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ย้ำผมฝากแนะนำเพื่อนสมาชิกว่าทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอิมิดาโคพิดหรือไทมีท็อกแซมขอให้เป็นยาน้ำนะครับเพราะผมเลือกใช้ในเรื่องของยาผงเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการผสมนะครับพอไปเข้ากับตัวอื่นค่อนข้างยากกะยากจะต้องหาเครื่องวัด เครื่องตวงเครื่อง วัดที่เป็นกรัมนะครับมันยากนะครับเพราะฉะนั้นใช้ยาน้ำเพราะมันมีความละเอียดแล้วก็มีการละ ละลายน้ำได้ดีกว่าชนิดผงอย่างนี้เป็นต้นนะครับถัดไปครับ เเป็น กลุ่มที่หกครับอะบาเมกตินนะครับอะบาเมกตินนี้คุ้นเคยนะครับเก่งในเรื่องหนอนแมลงแล้วก็เพลี้ยรวมๆลายแดงแต่ถ้าเป็นช่วงลายแดงที่ <coughs> ขอไปเป็นช่วงที่เขาระบาดนะครับเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับอะบาเมกตินแต่เก่งในเรื่องของหนอนนะครับ ก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นรวมๆเนี่ยนะครับรวมๆนี้ก็หมายถึงว่าใช้ในช่วงจังหวะที่ไม่ใช่เป็นฤดูกาลระบาดนะครับระบาดก็คือมีจำนวนมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นหนอนไม่ว่าจะเป็นไรแดงนะครับเขาเรียกว่าในช่วงระบาดนะครับยาพวกนี้จะเอาไม่อยู่นะครับแต่ในช่วงที่เป็นภาพรวมๆนี้เอาอยู่นะครับถัดไปเป็นกลุ่มที่สิบห้านะครับ ลูเฟน ลูรอนนะครับอันนี้เป็นคุมคุมไข่นะครับถ้าเป็นประเภทหนอนเป็นไข่นะครับหรือเป็น แมลงที่ทำให้ไข่เขาฝ่อก็เลือกในกลุ่มที่สิบห้านะครับลูเฟนลูรอนนะครับ กลุ่มที่ยี่สิบสามนะครับผมจะเน้นเอาเฉพาะกลุ่มที่ยาหลักๆนะครับ ตัวนี้ดูดดูดซึมแรงมากนะครับ ราคาก็แพงฉีดหน้าใบนะครับซึมลงท้องใบ ฉีดขึ้นท้องใบซึมไป บนบนบน หลังใบหรือหน้าใบนะครับยาแพงมากนะครับในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มยี่สิบสามนะครับสไปโรเตสราเมตนะครับเป็นยาดูดซึมที่ค่อนข้างแรงนะครับเอ่อเน้นหนักในเรื่องของเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้ง เอ่อก็ค่อนข้างที่จะเอาอยู่นะครับตัวนี้ เป็น เอ่อเฉพาะเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มที่ผสมนะครับถ้าผสมทั้งสองกลุ่มนะครับ สองกลุ่มก็สามารถเลือกได้แต่เพื่อนสมาชิกถ้าเป็นทุเรียนใหม่นะครับหนึ่งปีสองปีก็ควรใช้ยาที่เป็นกลุ่มเดียวก็พอนะครับถ้าสองกลุ่มมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับถ้าแรงเกินไปนะครับพอปีที่สามที่สี่ก็จะทำให้เราใช้ยาเฉพาะ ยา ยาตัวเดียวหรือกลุ่มเดียว แล้วก็จะเอาไม่อยู่นะครับมีกลุ่มคู่นะครับก็จะเป็นยี่สิบแปดกลุ่มยี่สิบแปดบวกกลุ่มสี่ก็มีคอเรนทา นิลิโพนบวกกับไทอะมีท็อกแซมอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็คอเรนทานิลิโพนบวกกับอะบามิกตินอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่ายาสองตัวนะครับสองกลุ่มอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่ทุเรียนเล็กก็ยังไม่จำเป็นนะครับถัดไปเป็นกลุ่มที่สิบสองเพอร์พาไกเป็นยาไรเฉพาะนะครับหรือโอไมก็ได้ครับโอไมหรือเพอร์พาไกนะครับจะมีสระไอนะครับมันจะเป็นเรื่องของไรแดงเฉพาะโดยเฉพาะช่วงไรแดงที่ลงช่วงมีนาเมษานะครับฤดูร้อนไรแดงจะเข้าทำลายทำให้ยอดทุเรียนเป็น ก้านธูปนะครับเป็นก้านธูปมากที่สุดนะครับในเรื่องของ ไรแดงก็จะต้องใช้ยาประเภทที่เป็นเพอร์ปาไกก็ดีนะครับโอไมก็ได้นะครับหรือจะเป็นกลุ่มยี่สิบสามนะครับไพริดาเบนเป็นยาไรแดงเฉพาะนะครับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลือกใช้ในเรื่องของไรแดงแต่ถ้าจะเอา ยากลุ่มอื่นๆที่ ที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ไรแดงกรณีที่ เข้าระบาดในช่วงฤดูร้อนนะครับ หรือจะเป็นประเภทคุมไข่เป็นยาไรแดงนะครับ ก็จะเป็นยา เฮกซี่ไทออซ็อกนะครับอันนี้เป็นยา คุมไข่ไรแดงเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มรวมๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่สามบวกกันก็มี ไทอะมีท็อกแซมบวกแลมด้าไซฮาโลทีนก็เป็นยาพื้นๆยารวมๆแล้วก็รวมกันสองกลุ่มเข้าร่วมกันก็มีผล ออกฤทธิ์ระบบประสาททั้งดูดซึมทั้งสัมผัสถูกตัวตายอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ที่กล่าวมาก็มีประมาณนี้นะครับ สรุป สุดท้ายจริงๆนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกใช้ยา คละกลุ่มนะครับก็คือหมุนเวียนกลุ่มกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มหกมีเพียงสามยี่ห้อนะครับสาม สามกลุ่มก็เพียงพอนะครับสามกลุ่มก็เพียงพอที่หมุนเวียนกันในเรื่องของยารวมๆไม่ว่าจะเป็นคาบาริลก็ดีนะครับแลมด้าไซฮาโลทีนก็ดีนะครับหรืออะบาเมกตินอย่างนี้ก็เพียงพอนะครับ อาจจะมีแถมสักหน่อยหนึ่งในเรื่องของเพลี้ย ลายแดงนะครับเป็นลายแดงที่เข้าในช่วงมีนาเมษาก็อาจจะมีเพอร์ปาไกสักตัวหนึ่งแทรกเข้ามาเท่านั้นก็เป็น ก็ก็เพียงพอนะครับมีสามตัวหลักๆอยู่ในใจนะครับอยู่ในสวนนะครับหมุนเวียนกัน ในลักษณะการหมุนเวียนกลุ่มยาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนสมาชิกจำง่ายๆก็คือในเรื่องของลายแดงมีอายุแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งสัปดาห์ก็ฉีดนะครับหนึ่งสัปดาห์ก็ฉีด ที่สวนผมจะฉีดทุกสัปดาห์ผมจะฉีดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จะยึดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แค่นั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ในเรื่องของเพลี้ยต่างๆนั้นอายุวงจรชีวิตเขาอยู่ สิบสี่วันนะครับสิบสี่วันเพราะฉะนั้นอย่างสมมติว่าเราฉีดนะครับ ฉีดยาฟิโพนิลนะครับ หนึ่งอาทิตย์ฉีด พออาทิตย์ที่สองถัดไปก็ ฟิโพนิลอีกนะครับ พออาทิตย์ที่สามขอให้เปลี่ยนกลุ่มยานะครับฉีดไม่ควรจะสองครั้งไม่ควรเกินสองครั้งนะครับไม่ควรเกินสองครั้งนี่กลุ่มเดียวกันนะครับ ก็ขอให้เปลี่ยนกลุ่มเป็นกลุ่มที่ห้าที่หกอะไรก็ว่าไปก็หมุนเวียนเพื่อไม่ให้ยา คือแมลงมันจะดื้อยานะครับไม่เกินสองครั้งนะครับนั่นคือจำหลักง่ายๆประมาณนั้นนะครับ ก็ที่เหลือนะครับก็ในเรื่องของถ้าทุเรียนมีผลมีลูกก็ไปใช้กลุ่มที่อ่าห้าหรือกลุ่มที่ยี่สิบสามยาราคาแพงนะครับราคาเป็นพันนี่ก็ยาที่ค่อนข้างเราถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็ยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาแพงนะครับใช้ยาประมาณร้อยกว่าบาทหรือประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นภาพนะครับว่ายาเป็นแบบไหนอย่างไรก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่ผมไปจับประเด็นได้ในเรื่องของการใช้ยานะครับหนึ่งชิงจังหวะในช่วงของการเข้าทำลายสองฤดูการแพร่ระบาดของเขาสามให้หมุนเวียนกลุ่มยานะครับเพื่อไม่ให้มันดื้อยาก็มีประมาณนี้แหละครับแล้วก็ชิงจังหวะ ฉีดอะไรช่วง หนึ่งสัปดาห์หรือช่วงห้าวันอย่างนี้เป็นต้นก็ดูที่ช่วงอายุของเพลี้ยหรือแมลงหรือหนอนนะครับดูวงจรชีวิตของเขานะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้าวงจรชีวิตเขาสั้นก็ฉีดห้าวันนะครับห้าวันหรือ หนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะครับก็ฉีดซ้ำสองครั้งก็เอาอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นวงจรชีวิตถึงสิบสี่วันสิบห้าวันก็ขยับไปหนึ่งสัปดาห์นะครับฉีดครั้งหนึ่งก็มีประมาณเท่านี้ที่สรุปคร่าวๆพอได้เข้าใจง่ายก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ